ครูถามก่อนอ่ะบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
คือหนูอยู่ตรงออฟฟิศใช่ไหมแล้วก็
อ่า
พอเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเห็นตรงแล้วก็ตรงไปเลยแล้วทีนี้ก็จะต้องโค้ง โค้งเสร็จก็ตรงไปเลยแล้วมันก็จะเห็นไฟแดง
อ่าไฟแดงแล้วไปไหนอีก
ไฟแดงแล้วก็ตรงไปก่อน ตรงเห็นไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรง
อ่าไฟแดงเลี้ยวซ้ายอีกละเออ
เลี้ยวซ้ายแล้วใช่ไหมมันก็จะเห็นทางรถไฟ
อ่า
ตรงไปเลยแต่ว่ามันจะเห็นซอกหนึ่งซอกหนึ่งแล้วก็เข้าไปเลย
อ๋อ อ่า
แล้วมันก็จะเห็นตรง แล้วมันก็จะเห็นสลับพับผ้าเข้าไปเลย
อ่า
เข้าไปเลย
เข้าไปแล้วก็ถึงเลยใช่ไหม
เข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปซิกแซกก่อนแล้วก็จะเห็นสนามเด็กเล่นน่ะ
เออ
นั่นแหละไปเลยแล้วก็ตรงไปเลยค่ะ
ตรงไปอีก
ค่ะ ตรงไปตรงไปตรงไป แล้วก็จะเห็นร้านค้าแล้วก็เลี้ยวขวาไปก็จะถึงบ้านหนูแหละ
อ่ะ เออ
จริง
แล้วก็ถึงใช่ไหม
ใช่
โอเคไปถูกไหมเนาะ